ภัย
หนีมาได้7 วันเอ้ย7 วันที่ข้ารอดตาย
จับมาทรมานแท้
โน่ทำไมถอดเสื้อเขาอย่างนี้ล่ะ มึงนี่คิดอะไรกูปะเนี่ย แทงข้างหลังกูแล้วก็ถอดเสื้อกู กูบอกเลยนะ ไอ้ความแค้น
ชาบูหวานมาก
ไอ้ความแค้นครั้งนี้ กูบอกเลยกูนี่จะจำหน้าพวกมึงไว้มึง มึง มึง และก็มึง
มันมียิงใหญ่ด้วย
กูบอกเลย กูจะจดจำจนวันตาย
แกทำอะไร
กูแค้นมึง
เมื่อกี้มึงดึงมันออกมาจากตูดมึง
ก็ใช่ไง
จับไว้นะ ชีวิตมีค่า อย่าซ่ากับเด็กบางกรวย ขี้ โอ้โหอมไว้ในปากด้วยนะ
มันคงไม่กลับมาแล้วนะ
น่าจะไม่กลับมาแล้วครับเจ้าไม่ต้องห่วง
ขอบใจมากเลยนะที่มาช่วยเราไว้นะพ่อรูปหล่อ
อุ้ยไม่ได้พระเจ้าค่ะกระหม่อมฉันต้องขอบใจพระองค์ที่กระหม่อมฉันมาช่วยพระองค์ไว้
เราน่ะต้องขอบใจพ่อรูปหล่อมันถึงจะถูกต้องเพราะพ่อรูปหล่อมาช่วยเราเอาไว้ไง
ไม่ใช่ ไม่ไปพูดกับใครก็อายเขาไปหาเลย
ทำไมล่ะ
โอ้เหอะก็พระองค์ไม่ได้ใช้กระหม่อมฉันมาช่วยกระหม่อมฉันเสือกมาช่วยพระองค์เองเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วคือพ่อรูปหล่อหมายความว่า เต็มใจที่จะมาช่วยเราเทพประทานเอาไว้ใช่ไหม
จ้ะ
ใช่ใช่จ้ะเต็มใจเราเต็มใจ
แหม หน้าตาดีแล้วก็ฝีมือดียังมีน้ำใจอีกต่างหากมีงานทำกันแล้วหรือยัง
โอ้ยังไม่มีเลยครับเจ้านี่เดินหางานทำมาตั้งแต่ สองทุ่มครึ่งแล้วครับ
ครับ
ยังไม่ได้งานทำเลยครับใช่ครับ
ไม่มีใครรับเลย
เออ
ดีเลยมาเจอเราเทพประทานถ้าอย่างนั้น อยากเป็นทหารกันหรือเปล่า
อุ้ย เจ้าคือเป็นทหารนี่ได้ตังค์ไหมพอดีผมสามคนจะหาเงินไปแต่งเมียครับ
ทหาร
เป็นทหารนี่ได้ตังค์ไหมได้สิเขามีเงินเดือนให้นะ
อ้าว
เงินเดือน
เป็นฮะเป็น
เป็นพี่
ได้เยอะด้วย
เป็นพี่ถ้างั้นเป็นครับเจ้าแล้วไอ้เป็นทหารนี่มันเป็นยากไหมเนี่ยเจ้า
ได้ ไม่ยากหรอกไม่ยาก
ต้องทำยังไงอะครับถึงจะได้เป็นทหารน่ะ
ครับความจริงแล้วเป็นทหารนะคะต้องเข้าไปรับยศในเมือง
อืม
แต่ว่าในเมื่อเรามาอยู่ที่กลางป่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเนี่ยจะมอบยศให้กับเจ้าทั้งสามคนที่ตรงนี้เลยก็แล้วกัน
เออแล้วมันจะต้องแต่งตั้งยังไงครับเจ้า
มา
ยังไงอะ
ไม่ยากไม่ยากเดี๋ยว
ครับ
มาใกล้ๆเลยแล้วก็
ได้ได้ได้
มาใกล้ๆแล้วเธอมาใกล้ๆแล้วก็
ขยับมาใกล้ๆเรา เราจะได้ประทานยศให้
เฮ้ย
อะไร
มึงขึ้นไปทำไมอ่ะ
เจ้าเขาเรียก
เจ้าเขาเรียกไม่มึงไปขึ้นเรียกเจ้าเขา
ก็เจ้าเขาเรียกอะองค์ถือไหมเนี่ย
มึงเรียกองค์อีก
ก็เขาเรียกกูขึ้นมา
มึงเรียกองค์อะไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กูเรียกองค์พระมหากษัตริย์กูไม่ได้เรียกองค์ชาติแล้วกัน
เฮ้ย
ไม่ต้องพูดก็ได้ ไม่ถือไม่ถือไม่เป็นไรเขาไม่รู้ไม่รู้
ไม่เป็นไรน้องบอกมันเจ้าบอก
นะ
อะไรนะ
แม่งโอบไหลด้วย
มึงเป็นอะไร
ก็มึงมัน มึงเฮิมเกิมเนี่ย
เหิมเกิม
ไม่ใครไม่เฮิมเกิมเรา
ไม่เป็นไร
แล้วมันไปยืนข้างหัวเขานะ
อันนั้นเขายังไม่ได้ว่าเลยเนี่ย
เฮ้ย
นี่เดี๋ยวเรา
ผ่านหน้าหัวเขา
จะมอบยศให้ นี่
โอ้ย
เดี๋ยวเราจะมอบยศให้กันใกล้ๆเรานี่
เป็นไรน้อง
ไม่เห็นนั่งกิ้งเลย
ฮะ
เป็นอะไรเล่า
ปวดท้องเหรอ
นึกว่าซากุระโตโต
เฮ้ย
คุณมาสวดอะไรตอนนี้ไม่เป็นไรเราไม่ถือเขาไม่รู้ไงก็ขยับมาใกล้ๆเราก็แล้วกัน
ขยับมาใกล้ๆแล้วต้องทำยังไงครับ
ไม่ยากไม่ยากเลย
มึงโลเลใช่ไหมเนี่ย
อ่ะชื่ออะไรนะเราต้องถามชื่อก่อน
ชื่อบัญชาครับผมบรรลัยครับ
อันนั้นชื่อใช่ไหม
ชื่อ
แล้วเราล่ะ
ผงครับผง
อ๋อนายผงถ้างั้นสมชายบัญชาแล้วก็บรรลัย
ครับ
จับต่อๆกันเลยแล้วก็มาใกล้ๆเราเดี๋ยวเราจะมอบยศให้นะ
จับต่อๆกันให้
ต่อ
ตั้งใจ
อิมานิ
อิมานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สัปปริวารานิ
สัพ
เฮ้ย ถวายสังฆทานอ่ะ
อะไรทำไมจะไปปฏิคันหาตุ
มึงมั่วติ๊งตอง
เอ ก็เขาบอกให้จับต่อกัน
ไม่ใช่ถวายสังฆทานนี่ตลกนะเนี่ยบรรลัยเนี่ย
ไม่ใช่ดิ
มันตลกบรรลัยเลย
ผมไม่รู้
ไร้สาระ
ตลกจริงๆเลยบรรลัย
อย่าเรียกชื่อกู
จับต่อๆกัน
ครับ จับต่อๆกันจับต่อๆกัน
สัพเพเทโย
แ
วิวัช
ล้วถามไปไหน
ให้พรอยู่
ลองสิลองหนีพวกกูไปบวชกูจะให้อีก๊อฟตามไปสึก
อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง
ครับผม
ด้วยอำนาจแห่งเราเทพประธาน จะขอมอบยศให้กับสมชายบัญชา และก็บรรลัยวายวอด
ชื่อใหม่
ยศมึง
เอายศไง
จำไว้เลย
ให้เป็นทหารรักษาพระองค์นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปรับไว้ซะ
ขอบคุณครับเจ้า
ขอบคุณครับ
ตอนนี้เจ้าทั้งสามคนนะได้เป็นทหารแล้วนะแล้วก็มีเงินเดือนเป็นที่เรียบร้อย
เป็นทหารแล้ว มีเงินเดือนด้วยแล้วพี่
แต่ว่าเจ้านะไม่ต้องอยู่กับเราเทพประธาน
อ้าว
เราจะให้เจ้าทั้งสามคนเนี่ยทำงานสำคัญมุ่งหน้าเข้าสู่เมืองหลวงเสรภูมิ เพื่อไปเป็นทหารองครักษ์ของเสด็จพี่เทพราชเราเชื่อว่าสักวันหนึ่งภัยอันตรายต้องมาเข้าใกล้ตัวเสด็จพี่เทพราชอย่างแน่นอน
โอ้เดี๋ยวครับเจ้าคือพวกผมมันก็เป็นคนบ้านนอกเข้าไปในเมืองเนี่ยใครจะเชื่อล่ะครับว่าเป็นทหารรักษาพระองค์ขององค์เทพราชเขาแล้วจะทำยังไงดีล่ะครับ
ก็จริงนะ เสด็จพี่คงไม่เชื่อแน่ๆถ้าหากว่าเราพูดปากเปล่า ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวเราจะเขียนจดหมายและให้สมชาย
จดหมาย
นำจดหมายนี้ไปให้เสด็จพี่ท่านทอดพระเนตรก็แล้วกัน
ไม่มี
เพราะเสด็จพี่เทพราชก็ต้องจำลายพระหัตถ์ของเราได้อย่างแน่นอนครับ แต่ว่า เราออกมานอกวังหลวงก็ไม่ได้เตรียมกระดาษปากกามาเลย
ทำไมครับ กระดาษ
แล้วอยู่ในป่าด้วยเนี่ย
มีไหมไม่มีเนี่ย
วิ่งไปไหนแล้วน่ะ
ไม่มีเหรอ
ลุงมีกระดาษป่ะ
มีหนู
เดินไปให้เจ้าหน่อยจ้ะ
โอ้ย
มึงก็เดินไปเอาเองนะ
มึงก็เอามาเองสิ
เนี่ยขอบคุณครับชอบใช้คนเป็นอัมพฤกษ์อยู่เรื่อย
อืม อันนี้ เพื่อนกันใช่ไหมเนี่ย
เป็นเพื่อนกันครับ
แหมมีน้ำใจนะรีบวิ่งไปหากระดาษมาให้เลย แล้วไปเอากระดาษที่ลุงป๊อกมาด้วย
ใช่
อ๋อนี่มีเบอร์น้องกี้ด้วยเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่มี
จดเมื่อกี้
ฮะ
จดเมื่อกี้
ได้มาแล้วนะกระดาษ อ่ะเขียนเสร็จแล้ว
จ้า
อ้าว
ไม่ทำท่าเขียนสักหน่อย
สมมุติเอา ไปให้เสด็จพี่ท่านได้ทอดพระเนตร แล้วเราฝากเสด็จพี่เทพราชด้วยนะขอให้ทุกคนโชคดี
ได้ครับงั้นไปแล้วครับเจ้าแล้วในผงอ่ะ
เดี๋ยวในผมเนี่ยต้องอยู่กับเราเทพทอง
อ๋อ ฝากดูแลพระองค์ด้วยนะ ไปแล้วครับเจ้าไป
ไปก่อน
ไปก่อนนะไปก่อนครับ
โชคดีนะ
แล้วเป็นทหารก็ไม่ได้กลับบ้านเลยเนี่ย
ไอ้ผงไปแล้วนะ
ก็ต้องทำหน้าที่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมีวันที่เขาให้หยุดกลับบ้าน
คิดถึงเมีย
แสดงว่าเป็นคนรักเมียมากเลยใช่ไหมเนี่ย
รักมากที่สุดครับ
รักขนาดไหน
เขาว่าเมียจะดีได้ผัวต้องดีก่อน
อืม
เนี่ยขนาดจะมาเล่นลิเกก่อนมาเล่นลิเกมันบ่นปวดฟันเราก็ไม่มียารักษาเลยแกล้งจูบ
ไปหาหมอไม่ทันใช่ไหม
จูบปากเลย
แล้วเป็นยังไง
หายปวด
โอ้แสดงว่ารักมากมาเป็นยาวิเศษ
อายาใจไง
เหลือจะเชื่อนะ
นี่ตอนเที่ยงบอกโอ้ยผัวจ๋าปวดไหล่ปวดไหล่
ก็นวดให้เลย
ไม่นวดจูบไหล่เลย
จะมาหายเหรอ
หายปวดนะ
จริงไหมเนี่ย
เรีย
เออจริง
กผัวจ๋าด้วย
เออหายปวดจูบไหล่ปุ๊บหายปวดเลย
ดีแล้วดีแล้ว
แต่ว่าลิเกเลิกไม่กล้ากลับบ้านครับทำไม
อ่ะไม่อยากกลับไปหาเมียไหมล่ะ
มันบอกมันเป็นฤทธิ์สีดวงอ่ะ แล้วหลายหัวด้วยนะจะจูบไม่หมดหรอก แย่แล้ว
พาไปหาหมอไหม
นอนก่อนนะ
เออแล้วตอนนี้เพิ่ง
ตั้งใจว่าจะมาหางานทำด้วยกันสี่คน
แต่ว่าตอนนี้ทั้งสามคนเขาได้เป็นทหารกันไปแล้ว
ใช่
เราก็อยากจะถามว่าในผงน่ะ อยากจะเป็นทหารไหม
เอาอยากเป็นที่พระเจ้าค่ะ
อยากเป็นใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวเราจะมอบยศพิเศษให้เลยสำหรับในผงโดยเฉพาะเลย
ถึงว่าไล่มันไปก่อนเดี๋ยวมันอีกอย่าง
เอาล่ะ
เอาไปไหนแล้ว
เดี๋ยวรวมยศก่อน นะ
นะ
ตั้งใจนะตั้งใจตั้งใจ
เอาแค่ภาคที่สองพอนะ
ไม่ต้องถึงภาคที่สองหรอกนะ
โอ้โห
นะ เดี๋ยวเรามอบยศให้
นี่เบิกคลังอาวุธมาเลยครับ
โอ้โห
นี่ส่งตรงมาจากสวีเดนเลยนะเนี่ยนี่
เหรอ
มามามา
กิฟเพนเหรอ
มา เดี๋ยวมอบยศให้นะเป็นสำหรับนายผงโดยเฉพาะเลยบอกเลยว่าเจอครั้งแรกก็รู้สึกถูกชะตา ตั้งใจนะ
โอ้โห สนั่นลักษณะนี้จะเป็นนายกซะมั้ง
<laughs> นายกลิเกใช่ไหม
นายกลิเก
ด้วยอำนาจแห่งเราเทพประธานโอ้ย เจ็บไหมเนี่ย เราขอโทษนะนายผง ทำไมไม่เอาหัวหลบไปเล่าเจ็บ เจ็บไหมเจ็บไหมขอโทษนะ ขอโทษขอโทษนายผง เป็นอะไรหัวแตกเลยใช่ไหมเนี่ย
สีทองตายเลย
เป็นอะไรในผง
สีทอง
อะไรสีทองสีทองคืออะไรอ่ะ
เจ็บมา
ฮะ เห็บหมา แล้วมันมาอยู่บนหัวในผงได้ยังไงเนี่ย
มันมาเกาะ
ขอโทษนะ
มาเข้าฝันขอเลือดกินหน่อย
แล้วก็ให้มันมาอยู่บนหัวเนี่ยนะ
ใช่
ขอโทษขอโทษขอโทษนะสีทอง
โอ้ สีทองสีทอง
เดี๋ยวบวชให้2 เดือน
ปฏิโชติโช
ไม่ได้ตั้งใจนะในผงเราขอโทษจริงๆ
ขอไฟพระราชทานเผา
ตัวนิดเดียว ถึงกับไฟพระราชทานเลยเหรอ เดี๋ยวไม้ขีดพระราชทานไปก็แล้วกัน
ใช่ ได้เลย
ขอโทษนะฝังไว้ก่อนฝังไว้ก่อน เออ คำครวญมากเลยแสดงว่ารักกันมากเลยสิ
รักกัน
หมดยังล่ะบนหัว
เหลือทุ่งเศรษฐีอีกตัว กออยู่หลังหู
ตั้งชื่อมงคลมากเลยนะเนี่ย
ใช่อะไรที่อยู่ใกล้ๆเราต้องให้เป็นมงคลด้วย
เห็บหมาชื่อสีทอง
ใช่
ชื่อทุ่งเศรษฐี
ใช่
ถึงว่าสิ ไม่มีจะกินอยู่นี่ไง
ให้สีทองคือ
แต่ว่ากำลังจะได้เป็นทหารแล้วต่อจากนี้สบายแล้วในผง ไม่ต้องลำบากเราจะวางไว้บนบ่านี่วางไว้บนบ่า
บนบ่านะ
ระวังดีๆ มา
ค่อยๆไต่ทีละขั้นได้ไหม
ไม่ได้ เราตั้งใจไม่อยากให้เสียความตั้งใจสิ
เป็นทหารใหม่
เออ หรือว่าจะเอาด้านนี้ดีนะ
อย่าเลยอย่าเลยอย่าเล่นโลหะ
ทำไมอ่ะ
จะเกิดโลหิต
ด้วยอำนาจแห่งเราเทพประธาน
นะ
จะวางนี่ ขอมอบยศกับในผง เป็น มหาดเล็ก
วางไว้เฉยๆก็ได้
เป็นมหาดเล็กติดสอยห้อยตามเรา นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพอใจไหม
ขอเดชะจะติดก็ติดไปเลยไม่ต้องห้อยได้ไหม
ทำไมอ่ะ
ก็พระองค์ทรงงานกลางวันบ่อยอ่ะ แล้วเดี๋ยวไปทางนู้นเดี๋ยวไปทางนี้ แล้วก็บอกฉันห้อยอยู่ไม่แขว่งตายเลยไง
ไม่แกว่งไม่แกว่ง คนละอย่างกันนะเข้าใจผิดเราหมายความว่าติดสอยห้อยตามไม่ว่าเราจะเสด็จไปที่ใดก็จะมีนายผง ตามไปทุกที่ทุกๆสถานการณ์เลย
พระเจ้าค่ะอารักขา
อารักขาพอใจแล้วนะ
จ้า
ทีนี้เนี่ยเรามีเรื่องอยากจะปรึกษานายผงสักหน่อย วิสัยเพื่อไปแต่งงานกับพระคู่มั่นขวัญชนก
นะ
นี่บนแผ่นดินเสรภูมิยังมีพวกโจรมาไล่ฆ่าไล่ฟันเลยถ้าหากว่าเรา ไม่ป้องกันตัว หรือไม่ทำอะไรเลยสักอย่างเนี่ยคงจะเดินทางลำบากแน่ๆเราจะทำยังไงดีเพื่อจะเดินทางให้ปลอดภัย
เราต้องปลอมตัวพระเจ้าค่ะ
หมายถึงว่าเราต้องปลอมตัว
ใช่
แล้วเราจะปลอมตัวเป็นอะไรดี
อ้าวก็ปลอมตัวให้ได้ผลประโยชน์ด้วยเราต้องปลอมเป็นขอทาน
ปลอมตัวให้ได้ผลประโยชน์เป็นขอทาน
เป็นขอทาน
มันยังไงเราไม่เข้าใจ
ก็พอเราปลอมตัวเป็นขอทานเนี่ยเราก็เดินทางไปเรื่อยขอทานเรื่อยๆคนนู้นสงสารให้มั่ง10 บาท20 บาท5 บาท1 บาทกว่าจะถึงอีกเมืองนึงก็ได้หลายบาทอยู่พระเจ้าค่ะ
อืม ก็ดีเหมือนกันนะ และพวกโจรเนี่ยคงไม่คิดหรอกว่าเราจะมาเป็นขอทาน
ใช่
ถ้าอย่างนั้นเราเดินทางกันเลยนะในผง
ได้เลยพระเจ้าค่ะ
เราสองคนเดินทาง เดินทางมุ่งหน้า เข้าสู่เมืองพระเจ้าอา เดชอุดม
ความเป็นเจ้าไปไหนมาไหนก็ต้องมีบทบาทอยู่
ตามกันมานะในผง
เจ้าค่ะเชิญเสด็จ
ไม่ว่าข้าพเจ้าจะอยู่ที่ไหนเจ้าจะต้องติดตามข้าพเจ้าไปพุทธเจ้าข้า
ตามมา
เราอยากได้เจ้ามาเป็นเพื่อนเจ้าอยากทิ้งข้าพเจ้านะพุทธเจ้าข้า
ตาม ตามมานะ
แต่ตอนนี้ขอให้ข้าได้เป็นเจ้าบ้างได้ที่พุทธเจ้าข้า